นี่เยวริวันไอคัมฟอร์บ้านหนองมอนหาเจ้าป่าสักคู่นอนดินแดงเลติกบุรีลำพ่อวิ่นอิดไนจูร o ยูเล่มีอินดิยูมาแซวมาเนมอีและตะนกรขอนเต้ามายี่เนมอีนาลาไอเอ็มเอ็ก I a ียดโอไอเอ็ม I น e e d พันเล่แอนซติเมตรอไ้มาจากไหนจ๊ะ ทเวกิโลกรัมไอส์ิวตี้อินปฐมทูมาที่ชื่อในอินมิสิกสุพิญยามาตาเดดายเลกเกอร์ออฟไมซ์คูนมิสเตอร์วินในมาตา My ่ฟาเตอบ้านฐานเจ้าป่า no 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 I am live I am live บ้านบ้านฐานเจ้าป่า My father s name <S My father s name i s i e a s Decha d e h a ขอนแก้วข My mother name i s My father s name East พิมพิชาพิมพิชาสุดสมฤทธิ s ุดสมฤท i okay.